เออกำกินมือนี่มีกรูแหมแล้วครับพี่น้องนะอะปะตวันนี้เขาก็จะมาแปลงน้ำพริกข่ากับแซกุ้งนะครับผมนี่น้ำพริกข่าเขาจะกินกับจิ้นนึ่งครับพี่น้องนะฮะพอเตอมาครับมาแปลงกันครับ น้ำพริกข่ากับแปลงง่ายๆนะครับผมใส่พริกแห้งจีหอมขาวหอมแดงจีนะครับผมแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยเนอะถ้าจะปรุงรสปรุงหยังก็ไม่ใช่ยากนะครับก็มีเกลือนะครับผมใส่เกลือลงไปหน่อยครับบ่ต้องใส่นักเนอะแล้วก็ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายแซ่บน้อยแซ่บน้อยครับผมเมนูน้ำพริกข่านี่เปิ่นมี เอฟ ซี ขอไอ้แต่น้ำพริกข่าให้น้องพอกำละนี่เลยเลยเลยนี่ครับจัดมือเลยครับผมน้ำพริกข่าวันนี้จะกินกับจิ้นนึ่งนะครับผม มันกินได้หลายอย่างเนาะกินกับจิ้นนึ่งก็เหมาะกินกับเฮ็ดนึ่งก็สุดยอดนะครับผมตามเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะไปตักใส่ถ้วยกันเลยครับพี่น้องนะพี่น้องนะครับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมกำอู้กำจากำได้เบิกสุภาพก็ขอสุมาอภัยด้วยเน้อนี่ครับพี่น้องนะฮะน้ำพริกข่าหอมๆของเฮานะปัดโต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 ของแต่นี่นะตักใส่ถ้วยเลยครับเอาไปกินกับจิ้นนึ่งถึงว่าเหมาะขนาดครับพี่น้องนะฮะปัดเดี๋ยวผมไปแยะให้เมนูเนาะนี่ก็ไปจิ้นนึ่งเฮานะครับพี่น้องนะฮะนึ่งเอาจนเปื่อยเลยครับกินกับน้ำพริกข่านะมันตึงเหมาะนะครับนี่ครับมีเห็นเมนูก็ก้อยกุ้งครับหรือว่าแซ่กุ้งนะครับย่างง่ายๆครับกุ้งนี่ก็ได้ไปซื้อบนมานะครับผมถุงซาบาทสองถุงนะครับปดโตได้นักขนาดครับกุ้งบดไปซ่อนตำให้ตำนามาครับเนาะเขาก็จะมากินกับผักยอดกอกนะครับบะแตงอย่างนี้นะป้ามันตึงเปิ้งกันขนาดครับแซ่กุ้งก้อยกุ้งนะเนี่ยบ่ได้ถ้าบ่ได้ใส่บสองซาวมันตึงบ่เปิ้งนี่เนาะแต่เด้อๆๆนี่ครับพอหยอดกอกเขานะหยอดงามๆครับสดๆเลยเอาไปเก็บหัวข้างตางมาเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องก่อนจะไปยาซากุ้งก็ใส่โบครับคารวะกุ้งอีเนาะ <laughs> นี่ครับเราก็ใส่พริกป่นพริกลาบนะลงไปกับเกลือนะครับไม่ต้องใส่นักหนึ่งเกลือนะมันจะเค็มนะใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยนะครับผมเดี๋ยวๆของแต่ละแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวนะครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำไหมพี่น้องนะแอตีมักข้าวคั่วผมก็จะใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับผมแต่ผมบ่ใส่ครับผมมักครับเวลาก้อยกุ้งนี่น้ำมะนาวผมก็ย้ำบ่ใส่เลยนะเอาใส่จะเอียครับให้มันหอมพริกลาบหอมปลาแค้นหอมอะไรยังเนี่ยเออเออพอเตะขอจิ้มอีกสักกำอีกแล้ว <laughs> น้ำลายไหลเนาะเสร็จเลยก็ใส่โบครับผมเพื่อได้กินนี่ไทยจะเมาพอดีก็ <laughs> นี่ครับใส่ไปโบกาสุดยอดขอจิ้มอีกสักกำกำใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเหมาะขนาดครับพี่น้องนะพอเตะเพชรถึงใจมามากินด้วยกันเด้อเอาก็ซอยผักไผ่หอมเปิ้ลนะครับผมเข้าใจนะครับวันนี้ผมมีหอมป้อมเนี่ยไม่ได้ไปซื้อเนี่ย <laughs> ใส่สองอย่างนี่ก็พอสองพักนี่ก็ถึงเหมาะได้ครับนี่ครับเซตเป็นตีเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็มาจิ้มมากินกันครับผมเอาเดี๋ยวๆๆพอเตอร์ครับนี่ก็เป็นน้ำพริกข่านะหอมขนาดครับหอมข่านี่ก็เป็นจี้นึ่งของเขานะพี่น้องนะบ่ต้องมีอย่างมากมายมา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 หยอกกันครับถ้าก่อนจะหยอกพอบ่าวัน อดใจบ่ไหวว่าพอเถอะเพิ่นกินเหล้าอย่างจะได้นะมาต่อยปุ้งกังปุ้งกังเดี๋ยวก็ เคาะจานเคาะถ้วยเคาะนี่วะเพิ่นสุมาอย่างนะ <laughs> สงสัยสุมาขันโตกเอ้าหยอกเอาหยอกปะโตโตพอกำมันเข้าบนเตอะใหญ่ขนาดนะมันจะเหมาะของเตอะปะโตโตโตพอแปลงหน้าแปลงตานะ <laughs> เพราะจะบ่มือนะเออไอ้ใส่เรานักล่ำนี่นะหมอนี่นะ <laughs> นี่ครับพี่น้องนะแอมามามาผมขอจิ้มพอสักกำแล้วน้ำพริกข่ากับจิ้นนึงนี่มากินด้วยกันครับผมปะโตโตโตเหมาะขนาด